ก่อนสิไปฟังกัน อย่าลืมเด้อ กดหัวใจ กดติดตามกันนำแน่เด้อครับ อย่าลืมกดติดตามกันเด้อ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง ผู้ชาย ผู้ชายที่เอาผู้หญิงไปเว้าจั่งซี้จั่งซั้นจั่งซั้นจั่งซี้ อันนี้อันนั้นเนี่ย เป็นผู้ชายแบบใด เป็นผู้ชายประเภทใด ก่อนอื่นต้องถามพี่น้องก่อนว่า เคยได้ยินความนี้บ่ คำผญาความนี้บ่ วาจาผู้หญิงนี่ คือกล้วยตาห่าง ถิ่มลงใส่น้ำ ไหลเข้าสู่ตา วาจาผู้ชายนี่ คือหินหนักแก่น ถิ่มลงใส่น้ำ จมมิ่งบ่ฟู อันนี้คือคำเปรียบเทียบ อย่าไปซ่าคำเว้าผู้หญิง ผู้หญิงนี่เว้าโลเลไป หาแก่นสารบ่ได้ หาอิหยังที่เป็นแก่นสารเป็นความเชื่อมั่นบ่ได้ คือกล้วยนี่ถิ่มลงใส่น้ำ น้ำก็ไหลเข้าสู่ตา แม่นบ่ บัดนี้ถ้าเป็นผู้ชายนี่ วาจาให้มันหนักมันแน่นคือหิน ดึกลงใส่น้ำนี่ ให้มันจมมิ่งบ่ฟู นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าผู้ชายเว้าอันนั้นอันนี้เอาผู้หญิงไปเว้าจั่งซี้จั่งซั้น เป็นผู้ชายแบบใด ถ้าภาษาชาวบ้านก็คือ เป็นผู้ชายผู้แม่ ปากสำมะแจ ปากผู้หญิง เว้าอันนั้นอันนี้จิกหลิกจอกหลอกคือผู้หญิง เป็นผู้ชายประเภทผู้แม่ อันนี้คือตอบคำถามที่เขาเจ้าโพสต์กันเนาะว่าคนที่ผู้ชายที่เอาผู้หญิงไปเว้าจั่งซี้จั่งซั้นเป็นผู้ชายแบบใด ถ้าสิเว้าให้หยาบกว่านั้น เว้าให้หยาบกว่าคำว่าผู้แม่หรือเว้าให้เป็นตาซัง ก็คือหน้าตัวเมีย ผู้เฒ่าโบราณนี่เพิ่นสิสอนว่าเดะ อย่าไปซ่าคำเว้าผู้หญิง อย่าไปเถียงผู้หญิง มันเสียเปรียบ เพิ่นว่าผู้ชายเนี่ย คันไปเถียงผู้หญิงนี่มันเสียเปรียบ เพราะว่าผู้หญิงนี่ ก็คือเพศแม่เนาะ ก็บ่ได้ ก็บ่ได้บูลลี่ บ่ได้ดูถูก แต่ว่าการไปเถียงกันกับผู้หญิงเนี่ย เขาเอิ้นว่ามันเสียเชิงชาย เสียเชิงชายนะครับ มันนั่น เขาเอิ้นว่า อย่าไปซ่า อย่าไปตอแยนำ เชิงได้อยู่ แต่ว่าอย่าไปเถียง <laughs> อันนี้ก็ต้องเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งอีแม่ข่อยนี่ ลาวสิมักว่า ข่อยเป็นคนเว้าดู๋ เพิ่นก็ เพิ่นก็ว่ามึงอย่าสิเว้าดู๋หลาย เพิ่นก็สิเว้าจั่งซี้ เป็นผู้ชายนี่ ให้มันหนักมันแน่น ให้มันสุขุม เว้าขึ้นความเดียว ให้มันได้ย้ายบ้านหนีพู้นเปียงคน เพิ่นสิมักว่าจั่งซี้ เพราะฉะนั้นเป็นผู้ชายต้องสุขุม ต้องรอบคอบ บ่เว้าจิกหลิกจอกหลอก บ่เว้าอันนั้นอันนี้ บ่เว้าโจมตีหรือบ่เว้าให้คนอื่นเสียเสียหายหาย ถ้ากลายเป็นคนไปเว้าอันนั้นอันนี้เนี่ย ถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้เขาเอิ้นว่าคนผู้แม่ หรือเป็นคนหันเว้าให้หยาบให้เป็นตาซังเว้า เว้าแบบบ่ให้เกียรติกันกับเขา เขาก็เอิ้นว่าหน้าตัวเมียเด้อ เพราะฉะนั้นเป็นผู้ชายให้ระมัดระวังคำเว้า อย่าสลมปากเว้าโลดเด้ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าไวปากเสียศีลไวตีนตกต้นไม้ซั้นเด้ จื่อไว้เด้อ อย่าสะเว้าจิกหลิกจอกหลอก เขาสิว่าเจ้านั่นเป็นผู้ชายผู้แม่หรือเป็นคนปากผู้หญิงหรือหน้าตัวเมียซั้นดอกว่า